ที่ักตัวเมืองก็คือคนสมัยก่อนนี่เขาจะสังเกีย่กาเปิดถ่าว่าจะเข้าปลาเข้าเมืองนี่เนาะไดเป็นนั่นเป็นนี่ป็นยังกำลังใจด้วยการหมอกมมมกะกระหานกระหานก็คือก็คือบันทึกมาจากตัวเมืองของเขาที่คนสมัยก่อนเปินเปินี้ไหวครับยังเป็นตะกุตก็ดีเป็นเสื้อนั้นก็ดี กอจามกอต้นกำบเนิอเกิดกอมาจากถุนเมนอนชนะกันนะเนยเลยสอบผานั้นสอบชอบถุนมือง้าการหลงย้งมากรานี่งป่นบัจ่าลงไปเลยนลยกกป่นยต้องหามจับวันดีกันยังว่าวันวันยังว่าวันท่านาจ้าท่านเยางนอปนอยลได้มากจะลงวันผ่านยาวัดก็วันเสาหน้าก้าวปนต้องคอนหลุคอยย้เพื่อยบัจยา เขียนไปเลยลงไปเลยไปใจตี่ตัวเหมืองจานหลังโฮงยันนะเจ้าโฮงยันกัลยาโนภาพ